ทุกคนวันนี้เราก็ ห่างหายกันมา สามเดือนที่แล้วเราลงแค่คลิปเดียว แล้วก็ เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเราก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เราได้ลงคลิปเยอะๆใช่ปะ วันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตกัน แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากปีนี้เราเรียนรู้อะไรบ้าง มาอัปเดตโรคคลั่งผอมกันก่อน หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเราจากโรคนี้ใช่ปะว่าเป็นเด็กคนนึงที่ ค่อนข้างตัวผอมมากๆ แบบน้ำหนักยี่สิบหกแล้วก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ ก็ เราจะบอกว่าคลั่งผอมเราหายขาดแล้วทุกคน อาจจะไม่ขาดเพราะว่าแบบมันอาจจะมีโอกาสกลับมาได้เหมือนคนปกติ แต่ว่าก็หายตอนนี้หายแบบหายสนิทแล้ว เย้ ก็คือไม่มีความคิดว่า อยากลดน้ำหนัก อยาก ไม่กล้ากินอาหาร หรือว่าคุมแคลอรี่ หรือกลัวของอะไรพวกนี้แล้ว ก็สามารถกินได้ทุกอย่างเลย แล้วเราก็ชอบกินมาก เราเพิ่งรู้ตัวเองว่า เอ้ย จริงๆเราเป็นคนที่ชอบกินมากๆ จนเราคิดว่าเราอยากทำ ช่องเกี่ยวกับอาหารเลยด้วยซ้ำ เพราะเราชอบการกินมากๆทุกคน มาต่อกันเรื่องซึมเศร้าต่อ ก็ถามว่าเราหายขาดหรือยัง แล้วก็โรคนี้เรายังไม่หาย แต่ว่า มันถือว่าดีขึ้นมากๆ ใช่ เพราะว่า เราได้ลดยา ตอนแรกเรายาเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ได้ลดลงมาเรื่อยๆ ค่อยๆน้อยลงน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วเรามาดูกันว่าการที่เราเป็นซึมเศร้าคลั่งผอมที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ชีวิตเรามันหักเหไปยังไงบ้าง ก็ อย่างแรกเลยคือ มันมีคนที่เข้าใจเราน้อยลง แต่เราก็เข้าใจเขานะว่าแบบบางคนเขาเลือกที่จะถอยออกเพราะว่าเรา toxic ก่อนหน้านี้เรา toxic มากเรื่องการที่เราเป็นซึมเศร้าเป็นคลั่งผอมแล้วแบบในหัวเรามีแต่ energy ลบๆ แล้วเราก็ไปส่งต่อ energy ลบๆให้คนอื่นอย่างเงี้ย เราก็โอเคนะกับการที่ มันจะมีหลายๆคนหายไปจากชีวิตเรา แต่ว่า ก็ขอบคุณมากๆกับคนที่ยังเข้าใจเราแล้วก็ยังอยู่กับเรา ซึ่งคนที่ไปหรือคนที่อยู่เนี่ยไม่มีใครผิดเลย แต่ว่า ตามนั้นแหละก็ มีคนในจากแบบมีคนหายไปจากชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่อง ซึมเศร้าเนี่ยคลั่งผอมอะไรพวกเนี้ย มันก็ส่งผลกับการเรียนด้วยทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ ช่วงโควิดมั้ง ตอนที่เราเป็นคลั่งผอม ใช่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  โควิดช่วงนั้นเราก็ เหมือนหลายๆคนก็น่าจะเกรดดีขึ้น เพราะว่าได้ทำ มันไม่มีสอบ มันมีทำแค่งานอะไรอย่างเงี้ยของโรงเรียนเรานะ แต่เนี่ยแม้แต่งานที่ส่งปกติเรายังไม่ เรายังไม่มีแรงที่จะทำเลยเว้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตเราเละ เละแบบ ปึ้ง เละเลย ใช่ มันก็เลย ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้ แต่เราไม่เคยเสียใจนะ เพราะเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นคลั่งผอมเป็นซึมเศร้าเนี่ย ที่การที่เราเป็นแบบเนี้ย มันต้องมีข้อดีในการที่ เอ้ย เรามีภูมิคุ้มกัน เราโตไป เราจะแข็งแกร่ง อาจจะกว่าคนอื่นๆบางคน ใช่ เราก็รู้สึก เอ้ย มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ อย่างนี้ มาต่อกันกับ part ว่าทำยังไงให้ดีขึ้น เราก็น่าจะเคยพูดเรื่องคลั่งผอมไปแล้วใช่ปะ แต่ซึมเศร้าอะ จริงๆคนรอบข้างมีผลเยอะมาก มันมีช่วงแรกที่เรารู้สึกเหมือนจะแย่ลงเรื่อยๆ เพราะว่าหลายๆคน คนรอบข้างเราก็มีรูปหลายรูปแบบใช่ไหม ก็มีคนไม่เข้าใจบ้าง มีอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะอยู่ไม่ถูกที่บ้าง เราพยายามจะยัดตัวเองเข้าไปในจุดจุดหนึ่งในสังคมหนึ่งที่จริงๆมันไม่ได้ฟิตอินกับเราอะ แต่พอเราออกมาแล้วเราเข้าไปอยู่ในสังคมที่เรารู้สึกสบายใจอะ เรารู้สึก เฮ้ย อาการของซึมเศร้ามันดีขึ้นมาก แบบเยอะมากๆจริงๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกลุ่ม popular หรือกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องอยู่ในกลุ่มแบบที่มีหน้ามีตา แต่เราอยู่ คือเราเป็นคนไม่ค่อยชอบคำนี้เลยนะ คำว่าเป็นหางเสือดีกว่าหัวหมา เรารู้สึกว่าเราจะเป็นหางเสือหรือหัวหมาก็ได้เว้ย ที่เรารู้สึกเราสบายใจ ใช่ อันนี้คือความคิดของเรา สบายใจแล้วไม่เดือดร้อนใคร อันนี้คือความคิดของเราเลย ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องความฝันกันดีกว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเราเกิดมาพร้อม passion เราแบบรู้สึกว่า passion เป็นอันดับหนึ่งของชีวิตเรา เราเกิดมาเราใช้ชีวิตเพื่อ passion ชีวิตเราขับเคลื่อนเพราะแบบความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับความฝันเราตอนนี้ หลายๆคนก็น่าจะเห็นคลิปว่า เอ้ย เราไปออดิชั่นอันนู้นอันนี้เคยผ่านอันนู้นอันนี้เคยไปฝึกอะไรอย่างงี้ หลายๆคนถ้าติดตามในพวก ไอ จี หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นว่าแบบ เออ เราไปฝึกค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เพิ่งมาคุยกับตัวเองจริงๆสักครั้งหนึ่ง เราก็เริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ มันคือการดันทุรังเพื่อไม่ให้ตัวเองตอนเด็ก มันอยากให้ความฝันในตอนเด็กมัน complete get ปะ แต่จริงๆอ่ะ เราอาจจะไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นแล้วก็ได้ เหมือน มันมีช่วงนึงที่เรา ก็คือช่วงก่อนหน้านี้เราแบบ โห ทำหลายอย่างมาก สร้างวง ทำทุกอย่างให้แบบรีบ รีบมากๆ รีบที่จะทำให้ความฝันเราสำเร็จ เพราะเรารู้สึกว่าความฝันตอนเด็กเราต้องสำเร็จอะ เพราะเราตอนเด็กเราคิดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะ เราก็ไม่อยากให้แบบตอนเด็กเรารู้สึกแย่ แต่เรามากลับมามองตัวเองว่า แล้วตอนนี้เราอยากเป็นจริงๆหรอ ซึ่งเราก็ได้คำตอบมาว่า หลังแบบหลังจากที่เราได้ลองแบบทำหลายๆอย่าง เช่น ได้เข้าค่ายได้อะไรจริงๆแล้วอะมันกลายเป็นว่า เฮ้ย สิ่งที่เราฝันมาตลอดอะมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราขนาดนั้นก็ได้ แบบ ตัวเรายังเปลี่ยนไปทุกวันอะอืม ตอนนี้เราก็ถามว่ามันแย่มากไหม แบบตอนแรกเราคิดว่า ถ้าเราไม่มีความฝันเลยโลกจะถล่มแบบทลายแบบแย่มากๆ แต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันก็โอเคนะ ค่อยๆค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไป ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่หว่า ใช่ ต่อมาเราพูดถึงความฝันแล้วใช่ปะ เรามาพูดถึงการค้นหาตัวเองกันดีกว่า คือช่วงปีเนี้ยเป็นช่วงปีที่เราค้นหาตัวเองหนักมากๆ อย่างหลายๆคนก็น่าจะจำได้ว่ามีช่วงที่เราแต่งฮาราจูกุบ้าง แต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นบ้าง แต่ว่า อันนั้นก็คืออยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง เราไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นยุคที่เราผิดพลาด เราเรา มัน มันไม่เคยผิดพลาดสำหรับเราอะ เพราะมันเป็นแค่จุดก่อนที่จะมาเจอตัวเองอะ เก็ตปะ ถ้าไม่มียุคนั้นอาจจะไม่มียุคตัวเองในตอนนี้ หรืออาจจะไม่มียุคตัวเองที่เป็นตัวเองจริงๆก็ได้ เราก็เลย ตอนนี้เราก็ถามว่ายุคนี้เป็นยุคอะไร <laughs> สำหรับตัวเรานะ เราค่อนข้างแต่งตัวหลายๆคนถ้าติดตามเราก็จะแต่งตัวหลายแนว แต่ว่าเราฟังเพลงแนวแบบ เร็กเก้ ร็อกแอนด์โรล พวก alternative อะไรแบบเพลงที่มันนอกกระแส ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย แบบนี้เราก็ชอบนะ แต่อนาคตเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ว่าเราชอบอะไรแบบนี้ ก็ถ้าใครอยากแบบ เอ้ย ขอฟัง playlist หน่อย ฟังอันนี้อันนู้นเหมือนกันเลย ก็สามารถเมาส์กันได้นะ แต่หลักๆเราก็จะฟังพวก Vega Solitude is Bliss อ่า ศรีราชาล็อกเกอร์ แล้วก็ View from the Bus Tour ใช่ ถ้าเป็นวงไทยทั้งหมด แล้วก็มีพวก Rootman Creation Southern Boy ใช่ แต่ถ้าแบบเป็นวงฝรั่งก็จะเป็นพวก Radiohead ไปเลย ถ้าใครฟังบอกกันได้ บอกกันได้เลย แล้วเราก็รู้สึกดีมากๆที่เราได้รับโอกาสดีๆ ค่อนข้างเยอะจากหลังจากที่เราได้ค้นหาตัวเอง เราได้ไปคอนเสิร์ตวงที่ชอบ ได้แบบมีคนให้บัตรมาโปรโมท ไปคอนเสิร์ตวงที่ชอบ ได้เป็น ได้แต่งตัวที่เรารู้สึกว่ามัน comfortable มันสบาย แล้วมันก็รู้สึกดี มัน มันดีมากๆ แต่เราก็ไม่รู้อันนี้อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของเราหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราไม่ได้แต่งเป็นฮิปปี้ ทุกคนเราแต่งเป็นเราคอส ไม่ใช่คอสเพลย์สิ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราแต่งตามเรฟซาวาโกะ แล้วก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เราไม่เคยดูอนิเมะที่มีคนที่ชื่อซาวาโกะ แต่ว่ามันน่ารักดี เราก็เลยลองแต่งตาม ใช่ ต่อมาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากปีนี้ใช่ปะคืออะไร ขอขออ่านแบบนึงนะ ก็คือ จริงๆอะ ทุกคนจะเป็นตามที่เราต้องการไม่ได้เว้ย เพราะทุกคนก็มีชีวิตของตัวเอง อย่างเราอะ เราเคยเป็นคนหนึ่งที่เป็น people pleaser มากๆ พยายามให้ทุกคน ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ พูดตามตรง ที่ทำให้แบบต้องทำให้ทุกคนรู้สึกโอเคกับเรา พอใจกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นว่าเราเหนื่อย และถ้าเราคาดหวังอย่างนี้กับคนอื่นอยู่ คนอื่นคนนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันเว้ย หาคนที่มันตรงกับเรา และเป็นตัวเองได้ โดยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ที่ไม่ฝืนตัวเองอ่ะ อันนั้นน่ะดีกว่า สำหรับเรา ต่อมา คือเรื่องของการจมอยู่กับปัญหา แต่ก่อนหน้านี้เราจะเป็นคนคนที่จมแบบ ถ้ามีปัญหาปุ๊บเราจะจมดิ่ง แล้วก็เอาทุกอย่างถาโถมกัน แล้วก็ไม่คิดวิธีแก้ไขใช่ปะ แต่สิ่งที่ควรทำแบบสิ่งที่เราทำเลยนะตอนนี้อ่ะ คือเราอ่ะจะไม่เอาตัวเองอ่ะอยู่ใกล้ๆ คือถ้าสมมติสมมตินะ อันนี้คือโทรศัพท์ใช่ปะ อันนี้คือปัญหา ถ้าตัวเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะเห็นปัญหาใหญ่มากเว้ย แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะเห็นว่าจริงๆปัญหามันมีอะไรบ้างทั้งหมด แล้วเราก็จะหาวิธีแก้ไข อันนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยทำกัน อืม รวมถึงเราด้วย อันนี้เราขอรีวิว เราซื้อไมค์ เอ้ย เราซื้อไมค์มาใหม่นี่ คืออันเนี้ยเราใช้แบบอัดเพลงอะไรอย่างเงี้ย แบบ คือเราอยากทำเพลงแนว เอ้ย ทำไมเสียงเราแปลกๆ เอาใหม่ คือเราอยาก อยากทำเพลงแบบ ฮิปฮอปผสมแจ๊สผสมโอลด์สคูลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลย เอ๊ะ อยากลองทำ แล้วก็เลยลองซื้อแบบเก็บตังค์ซื้อไมค์มาทำดู แล้วก็ เอ้ย เพิ่งเห็นว่าอันเนี้ยมันสามารถทำแบบ YouTube ได้ ก็เลยมันน่าสนใจมาก ก็เลยซื้อมา สิ่งที่จะบอกต่อมาก็คือ แป๊บนึงวางก่อน สิ่งที่จะบอกต่อมาก็คือทุกคน นภัสช่อง Napaswan Nairua จะกลับมา comeback แล้ว ใช่ เย้ คือมันมีช่วงหนึ่งที่เราหายไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอยอดมันน้อยลงอ่ะ เรากลับคิดว่า เฮ้ย ยอดมันน้อยลง เราไม่มีกำลังใจทำเลยวะ เราพอเหอะ เราเหนื่อยแล้ว แต่เราลืมคิดดูว่าที่ยอดมันน้อยลงเพราะอะไร เราลืมคิดเรื่องนี้เลยเว้ย จริงๆยอดมันน้อยลงเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เราทำหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วมันยังมีคนที่อยากดูเรา แต่เราไม่สนใจคนพวกนั้นเว้ย เราแต่สนใจว่า เอ้ย ยอดวิวน้อย สนใจแต่ยอดวิวยอดอะไรเงี้ย ยอดแชร์ ยอดไลค์ ตอนนี้เราก็เลยกลับเปลี่ยน mindset แล้วก็กลับมาทำแล้ว ตอนนี้เราค่อนข้างคลีนมากทุกคนก็ถ้าอยากให้เราทำอะไร อยากให้เราไปที่ไหน อยากให้เราทำคลิปประมาณไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย เพราะอันนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาแล้วก็มาถามทุกคนเนี่ยแหละว่าต้องการอะไร ใช่ประมาณนี้สุการเฮาด้วย โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยจริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยากทำอะไร อยากแบบให้ช่องเป็นประมาณไหน ก็เจอกัน บ๊ายบาย